วัดคาเฟ่เจ้าตำรับแฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษ วันนี้พวกเราทีมงานวัดคาเฟ่ก็เดินทางมาที่ภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อที่จะมาเปิดสาขาใหม่ของแฟรนไชส์วัดคาเฟ่กับสาขาที่ 1691 พิกัดตลาดแกดำ ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในวันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกลงทุนกับแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ของเราเป็นชุดซุ้มใหญ่ และเมื่อทีมงานเดินทางมาถึงก็ได้มาเช็คความเรียบร้อยกับทีมช่างติดตั้งซุ้ม เพื่อเช็คความพร้อมและตรวจดูความเรียบร้อยก่อนวันเรียนค่ะ ชุดซุ้มของเรานะคะก็จะมีขนาดกว้าง 2 เมตรคูณ 2 เมตร มาพร้อมกับซิงค์ล้าง พร้อมเดินระบบไฟ และยังมีวัตถุดิบและอุปกรณ์ อีกทั้งป้ายตกแต่งร้านให้ครบเซตพร้อมขายมากกว่า 60 รายการ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของทีมสอนกันดีกว่าค่ะว่าใน 1 วันจะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ก็คือชักสลับไปมาอย่างเงี้ยค่ะจนครบ10 รอบ น้ำเย็นสองแก้ว ลูกค้ารับเป็นอะไรคะ นมเย็นนมเย็นสองแก้วค่ะ ที่ทางมาค่ะ นีออนใช่ไหม ใช่ค่ะ นั่งรอก่อนได้นะ นั่งได้เลยค่ะ ครบแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เปิดร้านมาวันแรกก็ขายดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ทางเราต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ และในตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสาขากันดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจเลือกแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะค่ะ
อันค่ะไอชื่อเล่นชื่อกุ้งค่ะ
ค่ะ พี่กุ้งคะเดิมพี่กุ้งเคยประกอบอาชีพอะไรก่อนที่จะมาเปิดร้านขายน้ำอะค่ะ
ทำงานโรงงานค่ะ
ทำงานโรงงาน แล้วทำไมถึงได้ลาออกจากโรงงานนะคะ
ก็คือท้องแล้วคือไม่มีใครเลี้ยงลูกให้ ก็ คือถ้าเราทำแบบถ้าเราค้าขายอย่างเงี้ยเราก็ยังมีเวลาดูลูกได้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยตัดสินใจออกงาน
ค่ะแล้วรู้จักวัดคาเฟ่เราจากช่องทางไหนคะ
ค่ะ คือ แรกๆก็คือไปเดินตลาดใช่ไหมคะแล้วก็ไปเห็นร้านกาแฟวัดคาเฟ่ที่ตลาดทิพย์เกสรค่ะ
อ๋อค่ะ
เดิมทีแฟนเขาชอบกินพวก กาแฟแล้วก็ไอโอเลี้ยงค่ะเออก็ลองได้ชิมรสชาติแล้วก็ติดใจในรสชาติค่ะ
อืมค่ะ แล้วทำไมอะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจเลือกแฟรนไชส์วัดคาเฟ่และเป็นชุดซุ้มแบบนี้คะ
ก็คือ อย่างแรกก็คือรสชาติค่ะแล้วก็อย่างสองก็คือชุดซุ้มนี่คือของเราเป็นพื้นที่มันโปร่งใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะโล่ง
ค่ะเออโล่งอืม
ก็เลยเลือกเป็นชุดซุ้ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ได้ลองชิมไปบ้างไหมคะเมนู
ชิมหลายเมนูค่ะ <chuckles>
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะรสชาติอร่อยทุกเมนูค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เปิดร้านวันแรกนะคะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ ดีดีค่ะ <chuckles> ลูกค้าก็เรื่อยๆมาเรื่อยๆค่ะ
ผลตอบรับ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวให้พี่กุ้งนะคะช่วยฝากร้านนะคะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะคือร้านตั้งอยู่ไอ ตำบลแกไออำเภอแกดำค่ะอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะตำบลแกดำอำเภอแกดำค่ะ
ค่ะก็
อยู่ข้างตลาดนัดแกดำค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
นะคะยังไงก็ถ้าท่านไหนนะคะที่ผ่านมาก็สามารถแวะมาอุดหนุนพี่กุ้งได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบ คุณค่ะ
ทางเราต้องขอขอบพระคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากมีซุ้มกาแฟสวยๆแบบนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้ชมคลิปกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทีมงานวัดคาเฟ่ได้ที่ช่อง YouTube ของวัดคาเฟ่นะคะ